ชิมฟรีชิมฟรี ชิมตลอดงาน กรอบมาก สวัสดีครับผมโหน่งโชว์นะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมก็มางานประจำปีไหว้ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับองค์ใหญ่วันนี้ก็ มากลางวันนะครับคนเยอะมากเลยวันนี้นี่ครับดูครับดูครับเพียบเลย ก็เดี๋ยวจะมาชมกันนะครับว่าในงานมีอะไรน่ากินบ้างสำหรับโหน่งก็ต้องหาได้ของกินอย่างเดียว
Okay.
ไม้อะไรเนี่ย
50จ้ะ
ไม้ละ50 บาทอันนี้หมูแบบหมูรักบี้ครับหมูล้วนครับอันนี้ไม้อะไรครับ ไม้ละ10 แถมหนึ่ง นี่ลูกชิ้นหมูรักบี้ ลูกชิ้นหมูรักบี้ หมูล้วนหมูล้วน
Okay.
เด้งดี แล้วล่ะ 40 บาท
มาเลยครับเจ้าเก่าแน่นอนอยู่ด้านนี้ครับพี่ตามกินมาเลยโอ้โห ไข่ปลาหมึกนะครับแวะเลยครับด้านนี้เลย
แวะเลยค่ะพี่เชิญค่ะ ไม่ร้อนๆนะคะพี่
เมื่อกี้ก็ดูข้าวหลามก็บอกสั้นนะครับอันนี้ครับมาดูนี่ครับข้าวหลามก็บอกยาว อันนี้ก็เล็กยาวนะครับเล็กยาว อันเมื่อกี้นี่ก็ ใหญ่สั้นเมื่อกี้ใหญ่สั้นอันนี้เล็กยาว
หมูกระจกจ้ะ
หมูกระจกหมูกระจกชิมฟรี เดินชิมตลอดงาน
ขึ้นมาร้อนๆเลยค่ะพี่
ชิมฟรีชิมฟรี ชิมตลอดงาน
Okay.
นี่จะเป็นหางหมูใช่ไหมหางหมูอบโอ่ง มีเนื้อไหมอ่ะ
มีค่ะ
อันนี้อะไรครับ
ชิ้นละ100
100 บาทครับ100 บาทเอาชิ้นหนึ่ง 100นะครับ แล้วก็ซื้อแล้วก็ชิมเลยชิมเลย นี่ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มแบบซีฟู้ด หางหมูอบโอ่ง หนังจะฟูกรอบ เนื้อนุ่ม ก็ได้
Okay.
น้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มหมึกย่างเลยเนี่ยอร่อย กรอบมาก ก็มาเดินงานนี้ก็จะพาเด็กมานะครับพาลูกมานี่ครับจะเอาแต่ของเล่นเนี่ยครับ ดูดิครับจะเอาแต่ของเล่นมองครับมองกล้องครับมองกล้องครับ ปตี้มองกล้องครับ มองกล้องหน่อย อ่ะ นี่ครับจะเอาแต่ของเล่นครับซื้อให้ไป 3-4 อย่างแล้วจะเอาอีกโอ้เอาไม่เลิกเลย
ไม้ละ10 บาทเลยค่ะ
ชาละวันย่าง ดูครับเนื้อชาละวัน มันคืออะไรครับ ฮะ นมเหนียวนมเหนียว นมมันเหนียวโอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำเลย น่าอร่อยน่าอร่อย คิวยาวครับเลยไม่ทำอะไรไม่สั่งดูน้องเขากินดีกว่าน่าอร่อย หมดแล้ว ร้อนแรงมากร้อนแรงมาก โอ้นี่มันก็นินจาเลยนะครับมืดตึ๊บเลยเนี่ยบ้านนี้ ก็กินมันเยอะแล้ว ไอหางหมูก็ยังกินไม่หมดเดี๋ยวไปกินต่อนะครับ นี่ก็เดินมาจน เหนื่อยเลยนะครับกับงาน ไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นะครับประจำปี นี้ก็จะมีถึงวันที่5นะครับที่5พฤศจิกายนนี้ก็รีบๆมากันนะครับผมนี่ก็
Okay.
อิ่มแล้วครับมืดแล้วเดี๋ยวขอเวลาไปนอนก่อนแล้วกันนี่ก็ลำลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย